มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้พามาทำแหนมเห็ดนางรมใส่หมูสับเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น อันนี้ต้มบีบน้ำเรียบร้อย แห้งคอลอเลย พุ้นน่ะ อันนี้จะไปฝากน้องเบิ่งดูนี่ หงายข้างหลังให้เบิ่งนี่งามบ่นี่ อันนั้นจะเฮ็ดแหนมหมู แหนมหมู หมูสามชั้นเนาะจ้ะเนาะ แหนมเห็ดนางรมเด้อจ้ะเด้อ พี่ พุ้น อันนี้จะไปฝากน้อง ส่วนหนึ่งที่เก็บมาแล้วต้มล้างสามน้ำ บีบเอาน้ำออกเรียบร้อยพุ้นนะจ๊ะ พามาทำแหนมเห็ดนางรม เอาไว้ถ้ากินไว้ถ้าแจกกันนะจ๊ะเนาะ อันนั้นเครื่องในไก่จอยจะสิผัดพริกแกงกับไอ้ทิดแล้ว สุดยอดนะจ๊ะเนาะ เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ลืมบอกว่าส่วนผสมของจอย จะใส่รสดี ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง ชูรส แล้วก็เกลือนะจ๊ะ แล้วก็อิหยังก็ล่ะ ใส่ผงเห็ดแหนมไปพร้อม แล้วก็ใส่ผงกระเทียมนะจ๊ะเนาะ สิห่อใส่ถุงแล้ว นี่คือแหนมเห็ดนางรมเด้อจ้ะ ได้เก็บมา เอามาแกงแล้วก็เอามาเฮ็ดแหนมให้เบิ่ง เป็นจั่งใดจ้า ผักใส่ถุงเรียบร้อยแล้วจ้ะ แหนมหมูสามชั้นกับแหนมเห็ดนางรมเด้อจ้ะเด้อ พุ้นนะ สะอาดสะอ้าน ทำอะไรสะอาดสะอ้านน่ากินจ้ะ พุ้นแล้ว ความสวยงามของเรา สุดยอดเลย เบิ่งแน่นี่ สวยงามจริงๆ แหนมเห็ดนางรมเด้อจ้ะเด้อ ง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ